ก็ขอสวัสดีชาวเกม เอ็น เอฟ ที ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม ที พี Money กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้ผมก็ จะมา เรียกว่าไงแจ้งข่าวแล้วกันเนาะครับผมว่าให้ทุกคนไปติดตามแฟนเพจของผมนะฮะ <laughs> อันนี้เลยครับผมไปติดตามแฟนเพจของผมด้วยนะเพราะว่าบางทีผมแจ้งเกี่ยวกับข่าวอะไรไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแจ้งในแฟนเพจซะมากกว่านะครับผมให้ทุกคนเข้าไปติดตามนะเผื่อมีเกมอะไรใหม่ๆที่ทุกคนอ่า เฝ้ารอคอยนะผมก็สามารถเข้ามาติดตามที่แฟนเพจของผมได้นะผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Morning Moon Village นะครับผมก็ยังไม่เห็นมีข่าวอะไรออกมานะผมว่าจะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆหรือเปล่าอ๋อเห็นโพสต์ล่าสุดถ้าบอกว่ามีชุดโกโกวามีสึนะครับผมก็ <laughs> บอกว่าไม่ไม่มีหรอกนะไม่รู้ว่าไม่มีหรอกนะนี่คือไม่มีจริงๆหรือว่าแค่ อันนี้เฉยๆนะอาจจะมีก็ได้นะมันเป็นชุด costume ของอ่าเจ้าไก่ของเรานะครับผม ก็อาจจะมีมาให้ท่านผู้ชมได้ประมูลกันนะครับผมหรืออะไรอย่างนี้เนาะส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นมีอัปเดตอะไรเข้ามานะครับผมในช่วงนี้ของ Morning Moon Village นะครับผมอืม แล้วก็ยังมีอีกเกมหนึ่งนะผมที่ผมมองว่าน่าสนใจนะก็คือเกมนี้ผมในเครือของ Bitkub เหมือนกันนะครับผมคือ Dice Kingdom นะผมก็เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับผม ก็เขาก็มีกิจจัดกิจกรรมอะไรอยู่นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจในเกมของ Dice Kingdom นี่ก็ น่าจะเล่นเหมือนเหมือนกับเกมเศรษฐีสมัยก่อนนะครับผมที่ทางไลน์อ่ะเออเท่าที่ผมดูนะก็ถือได้ว่าคล้ายๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังมีอ่าการแจกของรางวัลอะไรอย่างนี้เยอะแยะอยู่นะครับแจกวันละนี่มารางวัลคนละสองครับอ่าจำนวนยี่สิบรางวัลนะสำหรับคนที่มาดูไลฟ์สดแล้วก็ทายถูกว่าใครชนะนะครับผมก็จะมีแอดมินของทางตัวเกมนะครับผมมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะถึง gameplay เนาะก็มีประมาณนี้นะเท่าที่ผม ชัวร์ๆเนี่ยคือที่ผมมาทำคลิปนี้ก็คือผมชัวร์แล้วนะว่าเกมมันจะไม่บอกรักเรานะครับผม <laughs> ก็คือไม่รักภูเรานั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นเอ่อโปรเจกต์ใหญ่ๆของทางค่าย Bitkub อีกหนึ่งอันนะครับผมในตัวนี้ ที่ ผ่านจาก Morning Moon Village แล้วก็ Fan Token ไปนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Fan Token Fan Dungeon นะครับผมอ่าให้ประมาณสามเกมนะ แล้วก็ยังมีเกมฟอร์ยักษ์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมาติดตามที่แฟนเพจเนาะบางทีผมอาจจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูไม่ทันจริงๆนะครับผมก็จะแจ้งทางแฟนเพจเอาแทนนะครับผม ก็อย่าลืมมากดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ TPmoneyboy นะครับผมอ่าครับผมก็มาติดตามกันได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมที่ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับไม่ใช่ใต้ล่างคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะผมเผื่อมีแจ้งอะไรเนี่ยอย่างเช่นผมแจ้งเนี่ยเห็นไหมครับ หมูมอนสเตอร์อะไรอย่างนี้ก็จะได้เข้ามาดู รู้ก่อนใครเขานะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรเกี่ยวกับ Morning Moon Village หรือเกมอื่นๆเข้ามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ